นี่กลัวตัวเล็กๆตัวติดเดียวเองกลัวทำไม เตะทีเดียวก็กระเด็นแล้ว หาเพื่อนมันจับเราไม่ได้นะเพื่อน กลัวหรอก ตัวเล็กเกินน่ะ จะปั่นสู้อย่างเงี้ยโอ้โหมันโดดเกาะได้นี่วะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมัน ไปบอกลูกพี่ใหญ่มันมาดิ โหเจ็บเลยเรา ก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะไอ้ killer ตัวเนี้ย เดี๋ยวก็มาเป็นตัวเล็กเดี๋ยวก็มาเป็นตัวใหญ่ อย่างน้อยเราก็ เหี่ยวยาเต็มไว้ก่อนแล้ววะโดนตีจะได้ไม่ร่วง ไปสู้กับมันต่อ มาเลยมา เอามาก็ทำแตกเลย เครื่องเดียวมันจะ อะไรจะยากขนาดนั้นวะ เฮ้ ว่านมาอีกแล้วล่ะเพื่อน หาเท่โอ้โหโดนแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้มันไล่กูมันไล่กู โอ้โหโดนเฮ้ย โอ้โหโดนจนได้กู ก็อยากจะดูหน้ามันกันละมันเป็นตัวยังไง killer เนี่ย ช่วยเลยเพื่อน ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันอุ้ย ลิ้นพัน เอาละ เอาอย่าเฮ็ดแตกไหมล่ะหุ้ย เชนยังไม่ตาย คาบกอกยาอยู่ ไม่เอาออกจากปากสักที ยายี่ห้ออะไรวะเฮ้ยมันดูดไม่หมดสักที เฮ้ยนาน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 โอ้โหเฉียวหูไปเลยเฮ้ย แล้วก็มาเป็นตัวใหญ่ยังไงทีนี้ มาเซ่ รอนายอยู่แล้วล่ะ หิวยาไว้เพื่อนหิวยาไว้ เราต้องเข้าด้านหลังไง เครื่องเปิดแล้วทีนี้ พอไปโน่นแล้วเว้ยอ๋อไม่ใช่ หลงทางแล้วอยู่ใกล้ๆจะไปทางโน้นนี่ เปิดฝั่งโน้นก็ได้มั้ง โอ้ยโอ้ยโดนแล้วเฮ้ย หลุดหลุดหลุดนี่ไงไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยตัวใหญ่มา ไปก่อนละกู โอ้โห หวุดวิดว่ะ แทบตายไง โอ้โดนสุด ช่วงสุดท้ายโดน เกาะคอเลย โดดเกาะหลังกัดหูเลยตัว ไอ้ลูกตัวน้อยมันน่ะ เหยียดเข แต่ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ ไปแล้วครับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ จวด